สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ วันนี้มาแอบดูนะคะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแม่จ๋าแล้วค่ะ วันนี้มาแอบดูสาวน้อยนะคะ สวัสดีใบบัว ใบเตย ไม่ต้องมาเลยนะคะ ใบเตยจ้าลูก ไม่เอาไม่เอาลูก แม่จ๋ามาถ่ายคลิปแม่จ๋ามาถ่ายคลิปจ้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แม่จ๋าถ่ายคลิปแม่จ๋าถ่ายคลิป แม่จ๋าถ่ายคลิปค่ะดูค่ะ พอเห็นแม่จ๋าก็จะมาเล่นกล้องเลยอย่างเดียวไม่ได้เลยลูก อ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้แม่จ๋าให้แม่แม่ชม ถ่ายให้แม่แม่ชมเนาะ สวัสดีใบบัวจ้าใบบัวสวัสดีค่ะ ดูค่ะ ไปไปหาแม่จ๋าก่อนเร็ว ใบเตยเรียกน้องไปหน่อย พอเห็นแม่จ๋ามาถ่ายบัตรเอ้ยมาถ่ายรูปก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยนะคะ หาแม่ใบเตยก่อนแล้วเร็วเร็ว ดูค่ะ หนูจะไปไหนคะ ไปไหนคะลูก ไปไหนคะ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วอู้กลัวไหมกลัวไหม กลัวเสียงไหมอู้ดูค่ะดูค่ะ พอเห็นแม่จ๋าวิ่ง แม่จ๋ามา ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะแม่จ๋ามาถ่ายคลิปก็จะนะคะอยากจะมาเล่นกล้องกับเราเนาะค่ะ ดูค่ะแม่ก็ไม่ยอมนะคะแม่ก็ไม่ยอม แม่ก็ไม่อยากให้ลูกออกห่างไปไหนเลยค่ะดู ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ พี่ควานมดก็พาน้อง <coughs> มาเที่ยวทุ่งหญ้านี่แหละค่ะมาเที่ยวทุ่งหญ้าก็ หญ้าก็เยอะมากๆนะคะพาน้องๆมาผ่อนคลายค่ะ ส่วนพี่ๆก็ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้เหมือนกันค่ะก็เอาไปผูก ตามอัธยาศัยก่อนนะคะพาลูกสาวกินหญ้า หยิบยอดหญ้ากินทีละเส้นสองเส้นนะคะโอ้กำลังหัดเรียนรู้นะคะ บรรยากาศ กินยอดหญ้าทีละเส้นสองเส้นค่ะ หนูจะหัดเรียนรู้เหมือนแม่จ๋า ใบบัวอร่อยไหมคะ ใบบัวแซ่บบ่ ใบบัวจ้า ดูค่ะกินหญ้า ใบเตย ใบเตยเอ้ย ใบเตยอร่อยไหมใบเตยดูค่ะแม่ใบเตยก็กินอย่างมีความสุขเลยนะคะได้มาผ่อนคลายข้างนอก ใบบัว ใบบัวจ้า ใบบัวจ้า ใบบัวสนุกไหมคะ อายุได้สามเดือนกับสิบแปดวันแล้วนะคะ ใบบัวตัวน้อยสามเดือนกับสิบแปดวันแล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะ มันจะหัดกินหญ้าเหมือนแม่จ๋า เห็นแม่จ๋าอีกแล้วนะคะย่องมาแล้วค่ะ ดอมดอมมองมองมาแล้วค่ะ ว่าไง มาแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ ว่าไงสาวน้อย ฮะจะเล่นกล้องกับแม่จ๋าอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่ใบเตยจะเรียกหาเด้ออย่าไปไกลเด้อไปไกลไม่ได้เด้อลูกแม่ใบเตยเรียกแล้วค่ะแม่ใบเตยจ๋า แม่ใบเตยเรียกหาแล้วไปแล้ว แม่ใบเตยเรียกหาหนูจ๋าแล้ว ไหนแม่ใบเตยเรียกหาแล้วค่ะ เฮ้ยแม่ใบเตยเรียกหาเราเด้อ ใบบัวใบบัวอยู่ไหน ใบบัวอยู่ไหนมาหาแม่จ๋าหน่อยเร็ว ใบบัวจ้าแม่จ๋าเรียกแล้วไปหาแม่จ๋าแล้วเร็ว แม่จ๋าอยู่หนูอยู่นี่ค่ะหนูอยู่นี่ค่ะดูค่ะวิ่งไปหาแม่จ๋าอีกแล้ว นะคะอยากจะเล่นกับแม่ติ๊กก็อยากเล่นอยากเล่นไปหาแม่ใบเตยก็อยากไปหาเนาะสาวน้อยนี่ น่าดูค่ะ แต่เห็นกล้องไม่ได้เลยค่ะอยากเข้ากล้องด้วยค่ะ แม่จ๋าจะไปแล้วเด้อน้องใบบัวไปไหม แม่จ๋าไปก่อนเด้อใบบัวไปไหมคะมาเร็วมา ใบบัวไปไหมคะมาเร็วมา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  ไปด้วยกันไหม เป็นคลิปยามเช้านะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นะคะ พามาดูสาวน้อยของเรา แอบนะคะ แอบมา แอบมาส่องดูค่ะว่า เอ๊ะเขาทำอะไรกันเนาะสองสาวนะคะ ช่วงเช้า ก็จะพาลูกสาวเดินกินหญ้าแบบนี้นะคะแม่ใบเตยเนาะ น้องใบบัวก็จะพัฒนาการในการด้านการเรียนรู้คือ หัดกินหญ้านะคะ เอาหยิบหญ้าใส่ปากอย่างนี้ละค่ะ ทีละเส้นสองเส้นแบบนี้ละค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องใบเตยแฟมิลี่ด้วยแล้วกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับเช้านี้ก็ขอ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ